และส่วนนี้นะครับก็คือ perk ใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับ นั่นก็คือ perk แชร์นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ perk ด้วยกันนะครับ ก็คือ perk Tinkerer Iron Will Prove Thyself นะครับ หรือก็คือพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็ perk Bond perk เรียกฆาตกรของเจ้าวิชัยนั่นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่า perk แชร์สัปดาห์นี้นะครับ perk ที่ดีที่สุดนั้นไม่ใช่อะไรเลยครับ นอกจาก perk Bond นั่นเองนะครับเป็น perk ที่ดีมากเลยนะครับ สามารถใส่มาแทนนิมิตหรือว่าแมวได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด เรามองเห็นออร่าเพื่อนของเราเนี่ย เราก็จะสามารถคาดคะเนการกระทำของฆาตกรได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็คือถ้าเกิดเพื่อนเราโดนฆาตกรไล่หรือว่าโดนตี เราก็จะรู้ตำแหน่งของทั้งเพื่อนเราแล้วก็ฆาตกรด้วยนั่นเอง ซึ่ง perk นี้ถือว่าเป็น perk ที่ช่วยตัวเราเอง แล้วก็เป็น perk ที่ช่วยฆาตกรไปในตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครหลายๆคนถึงได้แซวว่าวิชัยมึงมันเป็นไอตัวเรียกฆาตกร ถ้าเกิดว่าจะให้ผมแนะนำแล้วก็ perk อะไรในสัปดาห์นี้ที่ควรจะซื้อคงจะไม่ใช้ perk ไหนแน่นอนนะครับ นอกจาก perk Bond นั่นเอง เอาละครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้นะครับทุก Survivor ก็จะกลายเป็นผู้ช่วยฆาตกรนะครับ เป็นไอคนทรยศประจำกลุ่มนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่วิชัยอีกต่อไปแล้วนะครับผม ส่วน perk อีกอันหนึ่งที่ผมมองว่าก็โอเคนะครับที่เราควรจะมีไว้นะครับก็คือ perk Iron Will ซึ่งเนื่องจาก patch ล่าสุดนี้ได้แก้ใหม่แล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็น Iron Will Level สาม นั้นก็คือจะทำให้อีกาใน map นะครับไม่ตื่นตระหนกนะครับ เวลาที่เราวิ่งผ่านเรียกได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็น perk ที่เหมาะสมกับบางด่านมาก เช่นด่าน Haddonfield ซึ่งเป็นด่านที่มีอีกาเกาะอยู่ตรงแถวแถวริมรั้วของ map เยอะที่สุดนะครับ และสัปดาห์นี้ก็มี perk ที่เป็นของ killer อันหนึ่งนะครับ ก็คือ tinkerer นั่นเอง เป็น perk ที่เพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานของ add-on นะครับ ซึ่งเลเวลแรกนั้นจะเพิ่มไปแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ถ้าเกิดเป็นเลเวลสามจะเพิ่มมากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพนั้นไม่ใช่เพิ่มแค่ระยะเวลาเท่านั้น แต่ยังเพิ่มการแสดงผลด้วย เช่นจะโดนแรงขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น และ perk ที่น่าสนใจน้อยที่สุดประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือ perk พิสูจน์ตัวเองหรือว่า prove thyself ของ ดไวนะครับ เป็น perk ที่ทำให้ปั่นไฟเร็วขึ้นถ้าเกิดมี ผู้รอดชีวิตคนอื่นอยู่ใกล้ๆเรานะครับ เราต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าเรามีคุณค่าพอในฐานะที่จะเป็น leader ดังนั้นเราจึงปั่นไฟเร็วขึ้นตามจำนวนของผู้รอดชีวิตที่อยู่ใกล้เคียงกับเรานะครับ ดังที่แสดงให้เห็นในภาพนี้ก็คือถ้าเกิดเป็นผู้รอดชีวิตสามคนอยู่ใกล้เรานั้น เราจะได้รับความเร็วในการทำทุกอย่างเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่แค่ปั่นอย่างเดียวนะ นะ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น perk พิสูจน์ตัวเองเลเวลสามแล้วเราก็ เราก็จะปั่นเร็วขึ้นถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดมี Survive อยู่ใกล้ๆเรา สาม คนนะครับ และนี่ก็คือ perk แชร์ทั้งหมดประจำสัปดาห์นี้นะครับผม ถ้าเกิดท่านใดคิดว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยล่ะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ